สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆนะครับทุกท่านนะครับคลิปนี้ก็พบกันนะครับกับแนวทางสี่ฮานอยเช่นเคยนะครับ ก็จะเป็นฮานอยพิเศษนอยปกติแล้วก็ วี ไอ พี แล้วก็พัฒนานะครับพี่ๆ เมื่อวานนะครับผมเนาะต้องขอโทษจากใจนะครับพี่ๆแนวทางเมื่อวานนี้ นะครับหลุดทั้งสี่นอยนะครับพี่ๆเนาะก็แนวทางเราก็เดินดีมาหลายวันนะครับพี่ๆมาตัวเจาะมาตัวรูดเนาะแต่ว่าเมื่อวานเนี่ยหลุดหมดเลยนะครับพี่ๆเนาะต้องขออภัยจริงๆนะครับไม่มีคำแก้ตัวเนาะแนวทางวันไหนหลุดก็หลุด หลุดจริงๆนะครับ สำหรับแนวทางในวันที่ สิบสี่ นะครับตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับชื่นชอบนะครับแนวทางนะครับแล้วค่อย ติดตามนะครับพี่ๆเนาะ สำหรับนะครับฮานอย นะครับพิเศษเนาะ ในวันนี้ผมให้ไปที่เลขศูนย์กับเลขสี่ สายรูดนะครับให้ไปที่เลขศูนย์ ศูนย์สอง ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า สี่สอง สี่เจ็ด สี่เก้านะครับ สามตัวสี่ศูนย์สอง นะครับอันนี้ฮานอยพิเศษนะครับ ส่วนฮานอยปกติ ได้เลขสองกับเลขเจ็ดนะครับสายรูดนะครับผมให้ไปที่เลขเจ็ด เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม สองศูนย์สองหนึ่ง สองสาม สามตัวนะครับสองเจ็ดศูนย์ นะครับท่านใดชื่นชอบนะครับแคปหน้าจอไว้เลยนะครับหรือว่าท่านใดที่ยังนะครับไม่แน่ใจก็รับชมเป็นแนวทางไปก่อนเนาะเพราะว่าเมื่อวานนี้แนวทางหลุดนะครับ ส่วนอีกหน้านะครับผมก็จะเป็น วี ไอ พี กับ พัฒนานะครับ วี ไอ พี นะครับผมให้ไปที่เลขหกกับเลขศูนย์ สายรูดนะครับให้ไปที่เลขศูนย์ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด หกหนึ่ง หกห้า หกเจ็ดสามตัวหกศูนย์หนึ่ง ส่วนฮานอยพัฒนานะครับ พัฒนาให้ไปที่เลขศูนย์กับเลขสี่ สายลูดนะครับให้ไปที่เลขศูนย์ ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า สี่ห้า สี่เจ็ด สี่เก้า สามตัว สี่ศูนย์ เก้า นะครับ นะครับผมวันนี้ก็ขอให้แนวทางนะครับที่แอดวางให้เนาะขอให้ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมขอให้โชคดีเฮงๆปังๆนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ